สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็ในวันนี้นะครับผมก็มีสระน้ำบนหลังรถกับไนโตรเจนเหลวใช่แล้วก็ในวันนี้นะฮะเราจะเอาไนโตรเจนเหลวนะครับจำนวน10ลิตรเลยนะเทลงไปในสระนี้นะดูซิว่าจะเป็นจังไหนนะครับ <laughs> ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือถังไนโตรเจนจำนวน10ลิตรนะครับผม ว้าวเปิดดูกันเลยไหมว่าข้างในเป็นจังไดนี่ไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่เลยนะว้าวทุกคนดูสิมันเย็นจนถังแบบเป็นน้ำแข็งเลยนะครับมันเป็นแบบใสๆเหมือนน้ำเปล่าเลยนะนี่ดูนี่ ก่อนที่จะไปไนโตรเจนเหลวจำนวน10ลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแก้วเดียวกันก่อนนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย ผมก็ตื่นเต้นนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคไปดูกัน โอ้ทุกคนครับว้าวโอเคครับมาดูใกล้ๆกันนะฮะนี่แค่แก้วเดียวนะครับถ้าคิดมันเป็น10ลิตรมันจะเป็นยังไงนะโอ้ดูนี่ดิ รู้สึกว่าไนโตรเจนเหลวนะครับมันจะลอยอยู่เหนือน้ำนะดูนี่เดี๋ยวครับแล้วมันก็ก่อให้เกิด สะเก็ดน้ำแข็งนะผมคิดว่า10ลิตรนะครับจัดไปไปดูกัน โอ้ โอ้ โอ้ทุกคนครับ10ลิตรนะฮะโอ้สุดยอดเลย โอ้ไปดูกัน โอ้ โอ้ โอ้ทุกคนครับ10ลิตรนะฮะโอ้สุดยอดเลย โหทุกคนดูนั่นสิครับรอบๆเต็มไปด้วยควันของ ไนโตรเจนเหลวนะครับผมน้องหมาก็มาดูนะจังหวะนี้ โอ้โหผมไม่กล้ากระโดดลงไปเลยให้ตายเถอะข้างล่างนั้นมันคืออะไรกันน่ะอ๋อนี่ไงครับมันเป็นไนโตรเจนเหลวเป็นฟองอยู่นะเป็นอันใหญ่ๆอันเล็กๆบ้างนะครับอยู่ข้างล่างนั่นนะอุ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะเป็นสายเลยนะครับผมอู้ตอนนี้ผมลงน้ำแล้วนะ แบบรู้สึกแบบน้ำเย็นมากนะครับ นี่ครับโอ้โหดูดิไนโตรเจนเหลวมันต่อเรียงกันเป็นเส้นเป็นสายเลยทุกคน โอ้ดูดิมันต่อเรียงกันเป็นเส้นเลยนะครับโอ้โหน้ำโคตรเย็น <laughs> เอ้ยเหมือนเอาน้ำแข็งมาใส่ด้านในนะครับฮะไหนดูสิ นี่นะคือไนโตรเจนเหลวนะคือ เนี่ยครับผมวางมือไว้ด้านล่างไนโตรเจนเหลวนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยเดี๋ยวลองจับดูอุ้ยมันแตก <laughs> โอ้นี่ ลองมาดูนี่ครับเฮ้ยมันเหมือนจะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำแข็งแห้งป้าแบบนี้ นะครับโอ้โห ลองจับดูได้ไหมเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะถ้าจับดู ปึ๊บโอ้โห มันเป็นเย็นๆนะครับแต่มันก็ไม่ทำให้เจ็บมือนะคิดว่า ถ้าจับนานๆก็บดเนี่ยคือกันเด้อ นี่ลองจับอันนี้ครับเล่นพี่เดนอีกแล้ว ไปตายเถอะ ฮึบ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 นี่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  แล้วมันก็ละลายหายไปนะครับ ก็ผมไม่รู้สึกว่ามันกัดมือหรืออะไรเลยนะโอเคทุกคนครับก็ผ่านไปได้สักประมาณ1 นาทีไหมตอนนี้ไนโตรเจนเหลวจำนวน10 ลิตรก็หายไปกับลมนะครับ <laughs> หายไปเลยนะ10 ลิตรมันลิตรละ30 บาทนะก็เท่ากับ300 บาทนะฮะ10 ลิตรนั่น ก็พอสมควรนะกับ1 นาทีที่มันหายไปนะครับผมว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไนโตรเจนเหลวนี้เขาจะได้ โอเคครับตามสไตล์เดิมนะผมก็จะปล่อยน้ำข้างบนนี้ออกนะครับผมแล้วก็อยากให้มันแบบลดหัวตัวเองอะครับโอเคไปดูกันเลยครับโอ้ โอ้ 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 โอ้ให้ตายเถอะ สร้างขึ้นมาแล้วก็พังเล่นใช่ไหมเนี่ยแค่ผมเอามือไปปลดล็อกไอ้ตรงที่ล็อกกระบะนะครับมันก็มีแรงดันน้ำผลักออกมาทันทีเลยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ